รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย คู่หูของอาจารย์ก็มาเธอชื่อว่าปลาและคุณจินดาพร เธอสวยร่างอรชรจะพาคุณจรไปชิมทั่วไทย ทุกร้านและภัตตาคารเธอไม่เกลียดค้านจะพาคุณไป อร่อยได้อย่างมั่นใจแถมรวยได้ด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ใช้ผัดใช้จิ้มใช้ลงไปคลุกทำแทนก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเตี๋ยวกับข้าวอะไรได้หมดเลยอร่อย
ทีนี้หมดห่วงแล้วล่ะครับว่าชีวิตคุณจะขาดรสชาติเพราะมีซอสพริกบายซอส
แม่
จากนี้ไปชีวิตจะมีรสชาติ ดียิ่งขึ้นครับเพราะ Make by Sauce ซอสพริกพริกเย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ได้ยัง
ยังอาจารย์นี่เพิ่งเริ่มต้นเดือนธันวาเองผ่านมาไม่กี่วันแต่ก็รู้สึกบรรยากาศว่าน่าจะเป็นการเตรียมฉลองกันบ้างแล้วเนาะ
โอ้ นั่นน่ะสิถึงพาเรามาสมุทรสาคร พบกันในรายการรวยด้วยฮวงจุ้ย
และสิงห์อร่อยนอกบ้านเช่นเดิมค่ะ
ครับวันนี้ปลาเตรียมตัวเพื่อรับหน้าหนาวเลยเอาผ้ามาคลุมกันใหญ่หนาวไม่หนาวเราก็ไม่รู้
วันนี้อากาศเย็นนิดหน่อยอาจารย์ก็มีลมอะค่ะ
ครับ วันนี้เรามาที่ เขาเรียกมหาชัย
ใช่ค่ะ
ครับ เป็นเมืองของพม่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ คนพม่านะเข้ามาอยู่เยอะเข้ามาทำงานแต่อาจารย์ที่บอกว่าปาแต่งตัวเหมือนรับลมหนาวจริงๆอ่ะเรายืนอยู่บริเวณที่ลมโชยเต็มๆเลย
ครับ ครับ ยามลมโชย มาที่แสนดีมีบาร์ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ฮวงจุ้ย
เป็นยังไงคะอาจารย์
คือมันมีโจทย์ไว้ว่าฮวงจุ้ยที่เนี่ยจะต้องมีชีวิต
ยังไงอะ
หลังพระอาทิตย์ตกดิน
อ๋อ
นะ
แหมชื่อเขาก็บอกแล้วอาจารย์แสนดีมีบาร์เป็นแนว
ครับ
bar and restaurant เพราะฉะนั้นต้องเปิดตอนเย็น
ทีเนี้ย ปลาเรามาอยู่ท่ามกลางเห็นต้นไม้ไหม
ใช่ ก็โอเคนะ
พี่ต้นเจ้าของร้านน่ะเขาบอกว่ามีคนมาทักบอกว่า
พี่ต้นเป็นผู้จัดการ
จะ ผมก็จะให้แกเป็นเจ้าของร้านแกก็ไม่ยอมเป็น
ผู้จัดการร้าน
บอกมีคนมาบอกว่า
ว่า
ต้นไม้น่ะ มันจะตายแล้ว
อ๋อสองต้นนี้เหรอ
อยู่ไม่เหมาะ มันอยู่ไม่เหมาะแล้วต้นบางต้นเนี่ยต้องโค่นมาทำให้ฮวงจุ้ยไม่ดี
นี่ อืม
วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับเพราะว่า บ้านอยู่อาศัยกับร้านที่เอาของมาตกแต่งนั้น
อืม
มันอาจจะคนละเรื่องกัน
อ๋อ
หนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
สองฮวงจุ้ยที่นี่ต้องดูด้วยการใช้เข็มทิศถึงสองครั้ง
อืม
ครั้งแรกเราวางที่โล่งจากบนถนนเพราะตัวอาคารอย่างนี้
ค่ะ อืม
ครั้งที่สอง มันเกิดมีถนนที่เข้าไปหน้าร้านโล่งอี
อ๋อเหมือนเป็นซอยเข้า
กอันหนึ่ง กลายเป็นมีสองปาก
อ้าว
ที่บอกกินสองทาง
ก็รวยอะสิถ้างั้นอะ
ใช่ไอ้ฝั่งนี้จะกินลมฝั่งโน้นจะกินน้ำ เนี่ยคือความเป็นฮวงจุ้ยที่กินหลายปาก
อ๋อโอ้โห
มันจะเหนื่อยหน่อย
อ๋อ
คือจะวุ่นวายกับ <laughs> ลูกค้าเยอะ พนักงานไม่ค่อยนิ่ง
อ๋อ
นะฮะแต่อย่างอื่นมันดีไง
เอาเป็นว่ามันก็ต้องแลกมา
<laughs>
ด้วยหยาดเหงื่ออาจารย์เขาเรียกว่าเราอยากรวยใช่ไหมเราอาจจะต้องเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็รวยแน่นอนนะคะท่านผู้ชม
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นคุณปลาที่จะเลือกจะเปิดร้านอาหารนะหลังจากรายการเราไม่ทำแล้วคุณปลาก็จะไปเปิดร้านอาหาร
ก็มีคนจะลงทุนให้นะคะ
ขายเม็กกวยจี My God โอเค
เดี๋ยวอาจารย์ก็คงจะต้องทำหน้าที่ดูแล้วว่าการมีสองปากมีจุดเด่นถึงสองทางในร้านจะทำยังไงจะเลือกทั้งสองหรือว่าเลือกหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่
ดีไหมไม่ดียังไงเดี๋ยวอาจารย์ให้คำตอบนะคะท่านผู้ชม
นั่นเพราะนั้นพักกันสักครู่เดี๋ยวเจอกันครับ
แต่ปลาก็ต้องมีคำตอบให้ท่านผู้ชมนะ
ทำไมอ่ะ
ว่าทำไมมาร้านนี้
อ๋อ
ก็เขาร้านแสนดีมีบาร์เขาต้องมีของอร่อยแน่นอนนะคะอาจารย์
เอาเดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวรู้
มาละมาละมาละ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยแหมวันนี้ผมอยู่กับ คุณต้นเจ้าของร้านแสนดีมีบาร์
ไม่ ผู้จัดการครับผู้จัดการ
อ๋อผู้จัดการ ไม่เป็นไรคือผู้ดูแลแหมผมก็จะอวยให้เป็นผู้ใหญ่เป็นเท่าแก่ครับ
<laughs> ครับ
ผมธนากรนะครับนะครับครับ
ครับผม ครับ
อันนี้หนังสือตอนนี้มีขายในท้องตลาดแล้วนะฮะ
ครับ
แต่เซเว่นไม่มีเล่มใหญ่วันนี้ ผมให้พี่ต้นเป็นเล่มใหญ่
ครับผม ครับผม
เรื่องยามก็ยังแถมปกติ
ครับ
ใครเป็นแฟนๆรายการก็ไปติดตามดูกันหากันได้ครับนี่ตรงนี้ครับ
ครับ
วันนี้เรามาที่แสนดีมีบาร์ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูฮวงจุ้ยกันแล้วนะ
ครับผม
อ่ะมาครับลุกขึ้นกัน นี้ท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นถนนอันนี้ชื่อถนนอะไรครับ
ถนนเอกชัยครับ
ถนนเอกชัยนะครับ วิ่งปั๊บตรงนี้ถนน แปลว่าหน้าถนนคือที่โล่ง ตรงนี้ก็เป็นที่โล่ง แล้วหันทางนี้ ก็เป็น เรือนแปลว่า ภูเขากับแม่น้ำอยู่ตรงข้ามกัน
ครับ
อันนี้ก็ใช้ หนึ่งประตู
ครับ
ประตูอันนี้ ไม่มีริมฝีปาก นึกออกไหม
ไม่มีสีฟ้า
แปลว่าตรงนี้ผมอยากให้ทำอะไรยื่นมาสักนิดนะ เป็นออกมารับเหมือนกับเรามีปากอ่ะ
อ๋อครับ
อาจจะมีทำเป็น กันศาสตร์นิดหน่อยให้มันรู้ว่าเป็นประตู
กันศาสตร์ ครับ
นะฮะ หนึ่งนะ
ครับผม
หนึ่งนะครับ สองทิศทางตรงนี้นะครับ หันสู่ประตูทางทิศใต้เอียงสักนิดหนึ่งทางฝั่งนี้มุมเนี้ย
ครับ
แปลว่ามุมนี้เป็นมุมคึกคักมีชีวิตชีวา
อ๋อ
มุมตรงนี้นะครับผมจะเอาตรงเปลเนี่ยครับไปนั่งโยก ตรงนี้ แล้วต้นไม้ต้นนี้ครับ
ครับ
ร้านนี้เป็นร้านที่หลังจาก5 โมงหรือ6 โมงจะมีชีวิตชีวา
ครับผม
เราไม่จำเป็นต้องการร่มเงาของต้นไม้
ครับผม
ผมจะทำน้ำพุตรงนี้ครับพี่ต้นครับ
ครับผม
น้ำพุตรงนี้
น้ำพุครับผม
น้ำพุตรงนี้ แล้วเอาเนี้ยมาอยู่นี่
อ๋อครับผม
แทนที่จะวางโต๊ะได้เลย วางโต๊ะได้เยอะขึ้น
ก็เออได้
โซนหนึ่งเพราะน้ำพุนี้จะสามารถดึงลูกค้าเข้ากลับมาที่วิ่งไปทางนี้
ครับ
หนึ่งจุดนะฮะ
อืมครับผม
ครับมาอีก ตรงนี้ครับ อ้าวตำแหน่งตรงนี้ครับ ตั้งแต่มุมนี้ เป็นเคาน์เตอร์บาร์น้ำ
ครับผม
ดูแลตรงนี้ครับ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าต่อไป จะเปิดร้านอาหารกลางวันด้วยจะขายกาแฟ ซุ้มตรงนี้ออกไปเป็นกาแฟแล้วลื้อข้างหน้าออกหมด
อ่าครับผม
แต่นี่ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
ระวังเผื่ออนาคตไม่ทันเข้าร้านผมต้องดูอย่างนี้เพราะว่า มันมีที่โล่งอยู่สองที่โล่งที่โล่งอันนี้คืออันแรกที่อยู่ข้างหน้า มาตรงนี้ครับ มุมตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องมีหรอกครับ
ครับผม
เราสามารถวางโต๊ะได้เลย
หลังโต๊ะได้เลย
เมื่อเราวางน้ำตรงโน้นแล้ว
ครับ
ตรงมุมนั้นอาจจะดึง อันนี้ก็วางโต๊ะเลยครับ วางโต๊ะแต่ตรงนี้
ครับ
ยังปล่อยโล่งอยู่เหมือนเดิม ไม่ทำอะไรฮะ
ครับผม
ประตูจะเปิดไม่เปิดไม่ว่าแต่มีช่องแล้ว ก็ปล่อยไว้อันนี้วางโต๊ะนะครับ แต่ผมมีไอเดียสำหรับร้านนี้อีกนิดหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับเรามองไปตรงโน้นครับ ตรงมุมนี้ครับเราทำฉากขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ทำเป็นน้ำลงมา คล้ายๆม่านน้ำอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
คล้ายๆม่านน้ำขึ้นมาแล้วลงข้างล่างทำน้ำพุขึ้น
ครับ พุ่ง อ๋อ
จะเป็นจุดที่ดีก็คือตำแหน่งเคลื่อนไหวตรงนี้เป็นตำแหน่งทิศใต้
ครับ
มันเหมือนม้าต้องควบคึกคักตลอดมันจะมีชีวิตขึ้น
ต้องควบ ได้ครับ
หนึ่งตัวเนี้ย แสนดีไม่ใช่ว่าติดถนนอย่างเดียว
ครับผม
แสนดีมีซอยซึ่งใหญ่ แล้ววิ่งเข้าไปเจอไอ้โรงน้ำแข็ง
ลง ครับผม
นะแปลว่าตรงนี้คือถนนอีกสายหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วแสนดีเราก็หันหน้าไปทางถนน นี่ก็คืออีกหลังหนึ่งแล้ว นี่โซนตะวันออกเราเจอสีเขียวเพราะว่าดีนะ
อ๋อ
เนี่ย สีเขียวเนี่ยเป็นธาตุไม้ ประตูแสนดีเล็กเนี่ยเข้าห้องแอร์
ครับผม
ประตูนี้
เข้าโซนไหน
เข้าโซนใน ท่านที่ดูรายการผมนะครับ ตรงนี้ที่โล่ง คุณรู้ไหมว่าข้างในมีใครคอยรับคุณอยู่ พี่ต้นคิดไว้ฮะ ดนตรี
ดนตรี
โต๊ะดนตรีคือตัวประธานที่รองรับตรงนี้
ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นโจทย์แล้วครับ
ครับผม
โจทย์ตรงนี้เมื่อสักครู่ นึกออกไหมครับห้องแอร์ทางนั้นหันหน้าไปทางถนน ถนนนั้นแคบกว่าตรงนี้ครับแปลว่าตรงนี้โล่งไปยันโน่นเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
อันนี้แปลว่าอันนี้คือข้างหน้าแท้จริงเลยครับแต่ประตูนี้ มีดนตรีรับ นะเข้ามาพับไปติดดนตรี
ครับผม
พี่ต้นเดินกับผมอย่างนี้เลยครับ ติดดนตรีพับประตูเปิดตรงกลาง พี่ต้นดูฮวงจุ้ยมาหรือเปล่าร้านนี้
ไม่ได้ดูครับ
ทำไมถึงออกแบบอย่างนี้ครับ
เขา เจ้าของร้านชื่อพี่เต้ยเขาเป็นคนออกแบบ
อ๋อ อ๋อ
พี่เต้ยเขาเป็นคนคิดเองทำเองหมดเลยครับ
ครับผมคิดว่าเขาคงมีพื้นฐาน พอสมควร
ครับผม
ถึงทำให้การวางฮวงจุ้ยที่นี่ ค่อนข้างดี
ครับ
และไม่ซับซ้อนมากโอเคแปลว่าลานโล่งตรงนี้กับตรงนี้สัมพันธ์กัน
ครับผม
แล้วดึงเข้าอันนี้
ครับ
เราเข้าต่อครับนี่มาเข้าต่อปึ๊บ ตรงนี้เป็นห้องแอร์
ห้องแอร์ครับ
เป็นห้องแอร์เป็นว่าสองบรรยากาศ
ครับผม
ตรงนี้ผ่าไปหน่อย แปลว่าจากประตูเนี่ยวิ่งชนไป
วิ่งชนประตู
วิ่งชนประตูนิดหนึ่งผมว่าการตรงนี้เราต้องจัดใหม่สักนิดหนึ่ง
ได้
อย่าให้วิ่งชนประตูง่าย ให้วิ่งจากโน่นแล้วตีป๊าบมาแล้วถึงออกประตูตรงนี้ อันนี้
อืม
ตัวเคาน์เตอร์นี้ก็ รอรับเหมือนกัน เป็นการวางฮวงจุ้ยง่ายๆสบายๆแล้วก็ ไม่วุ่นวายอะไรมากนะ
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดมีอาหารด้วยใช่ไหมครับ
มีอาหารด้วยครับอาหารเรามีหลากหลาย
อ๋อครับ อ๋อนั้นไปพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเจอสิงห์อร่อยนอกบ้านกับคุณปลาครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับสวัสดีครับอย่าลืมอ่านหนังสือนะ
ครับผม ไม่อ่านครับอย่าไปอ่านเลยครับ
<laughs> เชิญครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
เอาละค่ะ ตอนนี้ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้านและขอต้อนรับเข้าอยู่ ร้านแสนดีมีบาร์ค่ะ ตอนนี้อยู่กับเชฟสุดหล่อของเรานะคะ สวัสดีค่ะน้องตี
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
น้องตีหรือว่าชื่อจริงว่าพิจิตร
สวัสดีครับ อ๋อ
นามสกุลทองเสงี่ยม แต่เป็นคนจันทบุรีค่ะอาจารย์
ผมเรียกพี่ตีดีกว่าง่าย
เรียกกุ๊กตีเชฟ
<laughs> ครับผม
ๆอ่าฮะ
ตี วันนี้รังสรรค์เมนูอร่อยๆให้เราหลายรายการมากเลย เราจะเริ่มที่เมนูไหนเมนูแรกดีจ๊ะ
เป็นอันนี้แล้วกันครับเป็นเหมือนอาหารทานเล่นนะฮะเป็น
เออ
เมี่ยงไข่เยี่ยวม้าครับผม
โอ้ย
ฮะ
ครับผม
เมี่ยงไข่เยี่ยวมาครับอ๋อ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ เป็นคำๆให้เลย
ใช่ครับผม
คำแรกเป็นของอาจารย์ค่ะ
จริงเหรอ เนี่ยเขามาปรุงแต่งอะไรเนี่ยโอ้โหมัน
อันนี้เป็นทะเลพิโรธครับผม
อู้
โอ้ย
เขาเรียกพี่โรจน์จริงๆ ตอนนี้กำลังเดือดจ้าเลย อู้
อืม
โอ้ แสนดีมีบาร์ตื่นเต้นค่ะท่านผู้ชมคะ เวลาลูกค้าสั่งก็จะเสิร์ฟแบบนี้ทุกคนเลยเหรอคะ
แบบนี้ครับแบบนี้
ทะเลพิโรธเป็นยังไงขอเปิดดูหน่อยนะโอ
ได้
ปั๊บ
คือ
้
เอา
ในเนี้ยครับจะเป็นทะเลครับ
ข้างในเป็นทะเล
ใช่ครับคือผัดกับซอสสูตรของทางร้านเนี่ยแหละครับ
หอมมากเลย
เหมือนผัดฉ่าไหม
จะคล้ายๆต้มยำแห้งครับ
อ๋อคล้ายๆต้มยำแห้งค่ะท่านผู้ชมอ่ะอาจารย์รับกุ้งไปเลย
โอ้โหนี่นะ ทะเลเดือดทะเลเดือด
ทะเลพิโรธทะเลพิโรธค่ะ คือตีบอกว่าเหมือนต้มยำแต่เป็นต้มยำแห้งค่ะ มันเสน่ห์มันอยู่ตรงที่มันมีการมาเสิร์ฟแล้วจุดควันไฟนี่แหละ
ครับผม
เป็นไงอาจารย์
อร่อยเลย
โอ้รสชาติ
มันรสชาติจะว่าเป็นต้มยำก็ไม่ใช่ นะ
รสแซ่บอ่ะเมนูต่อไปค่ะท่านผู้ชมเอาอันนี้ก่อน
อันนี้ เอาเนี่ยครับเป็นไก่แสนดีครับผม
ไก่แสนดี
ชื่อเดียวกับร้านเลยเป็
ครับผมเป็น
ครับ
นยังไงรสชาติไก่แสนดี
แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับผม
อ๋อนี่เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือน้ำจิ้มนะคะท่านผู้ชม เผื่อว่าท่านผู้ชมอยากจะจิ้มแต่ถ้าเราไม่อยากจิ้มเรียกว่าน้ำซอสที่เขาปรุงอยู่ในนี้เนี่ยก็อร่อยอยู่แล้ว
ครับผม
รสชาติอาจารย์บอกว่าอะไรนะคล้ายๆ
อร่อย อร่อยผมเป็นคนชอบกินไก่ น้ำจิ้มเนี่ยเหมือนคนไหหลำทำเลย
ใช่ครับใช่ครับ
คนจีนไหหลำเลย อายาขอพูดไหหลำหน่อยได้ไหม
แปลว่า
จากกวยแล้วโฮจ้าน่ะแปลว่ากินไก่เนี่ยมันอร่อยอร่อย
โอเคเลย
อร่อยอร่อย
ผ่านไก่ไปแล้ว เรามากินชามนี้ก่อน
อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกนึ่งมะนาวครับ
ให้อาจารย์ลองเลยค่ะเรียกว่าไข่หมึก
นึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวค่ะไม่โกหกค่ะมีไข่ทุกคำค่ะท่านผู้ชม รสชาติต้องเปรี้ยวนำนิดนึงเนาะ โอเคไหมอาจารย์
อร่อยเปรี้ยวอมหวาน นะ
แต่ปลาได้เผ็ดนิดหน่อยนะ เรียกว่าแซ่บถูกใจท่านผู้ชมเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไป
นี่เชฟไปเรียนจากเมืองจีนมาหรือเปล่า
<laughs> จริงๆแล้วพ่อผมเป็นเชฟครับแกก็เป็นเชฟไทยจีนอยู่แล้วครับ
โอ
อ๋อ
้
ก็ได้สืบสานมาเรื่อยๆแล้วก็เอามาพัฒนาเป็นของตัวเองบางส่วนหนึ่งเนี่ยครับ
คือเรียกว่าทำในสไตล์ของตัวเองด้วยทำสไตล์ของร้านด้วย
ใช่ครับ ใช่
อร่อยทำ
อย่าเพิ่ง
ฝีมือเลยอ่ะฝีมือ
เรามีเมนูที่บอกว่าเป็นแกงแบบไทยๆเลย
อ้าวมีเลย
ดูแล้วเหมือนแกงไทยๆนั่นไงอาจารย์หยิบจานนั้นมาให้หน่อย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
มันคล้ายห่อหมกอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นแกงคั่วหอยเชลล์ครับผม
ไอ้ผักๆนี่คือใบชะพูกับ
มีชะพูมีชะอมครับมีกระชายครับ
ชะอม มีกระชาย
ใบมะกรูด
โอ้โหใส่เครื่องสมุนไพรครบเลยนะเราลองนะ
ครับผม
ก็ลงตัวนะ
มันกะทิดีนะ
รสจัดค่ะท่านผู้ชม
ผมอยากรู้เหมือนกัน
อาจารย์ลองสมมติว่าถ้าเกิดคนที่ชอบกิน
แหม
แกงปลาแกงหอยอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะใช่เลยค่ะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็น หอยทะเลหน่อย
หอยเชลล์ครับ
นะเป็นหอยเชลล์ค่ะ โอเคไหมอาจารย์
อืม <coughs> เขาเรียกเจ้มจน
ตอนนี้อาหารที่เด็กๆอาจจะชอบไม่แพ้กันนะคะคือจานนี้แน่ๆเลยอันนี้คือ
เป็นกุ้งอบสับปะรดครับผมเพิ่งคิดได้เมื่อคืนนะครับ
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอ
โอ้โหเรียกว่าเมนูนี้จะมีอยู่ในเพิ่งเริ่มต้นมีวันที่เรามา
รายการเราโชคดีรายการเราโชคดี
on air นี่แหละค่ะท่านผู้ชมโอ้โหเยอะอ่ะเราจับให้ดูนะท่านผู้ชมคะ
ไซส์ใหญ่
ใช่
กุ้งไซส์ใหญ่นะคะท่านผู้ชมนี่แล้วมี3ตัวถึง4ตัวเลยค่ะมาที่นี่แล้วเราจะลืมอาหารทะเลได้ยังไงนะ มาอีกจานหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเป็นอาจารย์ที่เขาเรียกว่าเหมือนฟิวชั่นเลยนะอันนี้คือ
ครับผมครับ เป็นท้องปลาแซลมอนทอดซอส ส้มครับ
อู้นี่มันฝรั่งเลยนะ
ท้องปลา
ครับผม
ท้องปลาแซลมอน ทอดแล้วก็กินกับ เป็นน้ำซอสฝรั่งคล้ายๆว่าเป็นน้ำซอสส้ม
ซอสส้ม ครับผม
แล้วก็มีส้มให้เห็นด้วยนี่เราขอชิมน้ำซอสหน่อยนะ อาจารย์ ต้องลองชิมหน่อยว่าน้ำซอสเขาเป็นยังไง
เป็นไง
นึกถึงขนมฝรั่งเลยนะที่เป็นเครปแล้วราดด้วยซอสส้ม นี่ได้ไอเดียมาจากนั้นหรือเปล่า
นี่คือ ตั้งใจแบบบางทีเด็กๆมากับผู้ปกครองเงี้ยครับก็กินมาเล่น
อ๋อครับ
เบาๆใช่ครับ
ชุบแป้งด้วยนะ
โอ้ยนี่เราขอบอกนะว่าเขาให้ท้องตัวแบบ
กรอบ
ท้องใหญ่มากเลยอ่ะท้องปลาแซลมอนนี่อร่อยนะ
ปลายังมัว หยิบมาเลยมัวเล่นอยู่ได้ไงมาดึงเลย
อาจารย์เอาไปเลย <laughs>
ให้มันรู้เลยว่ามันรสชาติเป็นยังไง
มันนุ่มอ่ะอาจารย์ท้องปลาแซลมอนนี่คือเอกลักษณ์ของเขาคือความนุ่มค่ะท่านผู้ชม
กรอบ อืม
นี่ แต่ว่าป่ามองว่าซอสส้มนี่ก็เหมาะกับเด็กๆนะคะ สมมติว่าอยากจะจิ้มหรืออยากจะราดก็ราดลงไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่ค่ะ นี่
ต้องยอมรับเลยเรื่องคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา
จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าร้านนี้เขามีอาหารรองรับหลายรูปแบบแล้วเมนูที่แนะนำเนี่ยเป็น top 10 เลยใครมาก็ต้องสั่ง จริงๆแล้วยังมีเมนูอีกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นมากันที่แสนดีมีบาร์ดีกว่าร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิด5 โมงเย็นครับผมถึงเที่ยงคืนครับ
5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแล้วก็ห้องเนี่ยด้านนอกเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยนะอาจารย์ใครก็จะจองด้านนอกก่อนแต่ว่าพอดึกๆก็อาจจะไปนั่งข้างในเขาก็จะมีโซนห้องแอร์แล้วก็มีโซนฟังเพลงด้วยดนตรีเริ่มกี่โมงคะ
ดนตรีเริ่มประมาณ1 ทุ่มครับผมสับเปลี่ยนประมาณ3 วงอะถึงเที่ยงคืนเลยค้รับ
โอ 3 วงถึงเที่ยงคืน
ทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันครับผม
มีทุกวันอาจารย์สบายใจได้ค่ะ
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตทุกเดือนครับของศิลปินต่างๆใช่ครับใช่
อ๋อที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเล่นสามารถติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์โทร
เบอร์โทรครับผม092-515-9669ครับผม
เดี๋ยวต้องบอกว่าพอโทรมาแล้วบางทีเรานึกไม่ออกแสนดีมีบาร์สรุปว่าอยู่ area ไหนของมหาชัย
อยู่ถนนเอกชัยเลยครับผมอยู่ถนนเอกชัยก็คือ ถ้าเกิดมาจากทางด้าน มหาชัยเมืองใหม่นะฮะก็จะสังเกต สามแยกไฟแดงที่จะเลี้ยวซ้ายไปวัดเจดฮะแต่เราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเรายูเทิร์นกลับมาแค่50 เมตรก็ถึงแล้วครับ
อ๋อแต่ถ้ามาจากกรุงเทพพระราม2 ก็
ถ้ามาจากพระราม2ก็ให้สังเกตตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับแล้วก็
เข้ามาแล้ว
แยกซ้ายตามถนนเข้ามาเรื่อยๆเลย
นี่ รายการของเรามีสิทธิพิเศษให้กับท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเชฟตีบอกว่าจะให้สิทธิพิเศษยังไงคะ
ก็คือถ้าเกิดบอกว่ามาจากรายการนะครับแล้วก็ให้แจ้งเด็กเสิร์ฟแจ้งพนักงานไปเลยฮะลด 10% ทั้งชีวิตเลยครับ
ฮะ
เฮ้ย
อาจารย์ร้องฮะปลาร้องเฮ้ยหรืออาจารย์ร้องเฮ้ยปลาร้องฮะ
เอาขนาดนี้เดียวเหรอ
ลด 10% ตลอดชีวิตค่ะชีวิตของ คนมากินแล้วกันนะคะ
ตลอดชีวิตปลาครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมแหม ก็เป็นแน่นอนค่ะรายการของเรานะคะนอกจากนี้เราก็แบบแนะนำอาหารอร่อยแล้วเรายังจะมีสิทธิพิเศษให้ด้วยเห็นไหมคะ
ครับ
นี่ตอนนี้เราต้องมีของดีให้อาจารย์อย่าพึ่งเดี๋ยวจะมีของดีให้
ผมติดใจในรสชาติอยู่
อ๋อเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วอย่างที่บอกมีซอสตอสมาให้ด้วย
เอาได้ ครับแล้วให้เชฟเลย
สัญญาณความอร่อยนี่แหละค่ะผลิตภัณฑ์จาก สิงห์ คอร์ปอเรชั่นนะคะมอบซอสตอสให้นะคะ
สัญญาณความอร่อยมาแล้วครับเชิญครับ
ใช่แล้วก็มี
ยกทั้งตะกร้าเลยป้า
มาชิตะน้ำเพอร่านะคะเชิญเลยค่ะ
โฆษณาเยอะเหลือเกิน
มอบให้เลยค่ะ
ครับนี่มอบให้เลยครับ
มอบให้เลยนี่
ครับ ยืนยันความอร่อย
ฟังก่อน
ทำเลที่นี่คุณนั่งแล้วจะติดใจนะฮะช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้านมอบให้พี่ต้นครับครับแม่ วันนี้หมดเวลาแล้วแต่บอกนิดนะฮะท่านผู้ชมที่เป็นคอเหมือนผมอ่ะ
อ๋อ
คืออะไรรู้ไหม
คออะไรคะ
คอเหล้าคอเบียร์ไง อาหารนี้เขารู้สึกสุดยอดจริงเหมาะสมกับร้านที่เปิดในเวลาค่ำคืน
อ๋อ
โชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจะ นี่มาถึงผมจะย้ายโน่นย้ายนี่มันน่าเกลียดไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ท่านผู้ชม
โอเคครับแป๊บนึงครับพี่ปาซ่อมตรง 10% มอบให้ครับคำประโยคเดียวครับ